อยู่ดีๆ ก็งานเข้าจนได้สำหรับพระเอกโป๊ปธนวรรธน์ ที่ล่าสุดมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งออกมาโพสต์ว่า ได้รับข้อความไดเรกเป็นสติ๊กเกอร์ถูกใจจากไอของพี่โป๊ป ซึ่งยังไม่มีการยืนยันว่าใช่ตัวจริงหรือไม่ ซึ่งทางฝ่ายหญิงไม่ได้ตอบโต้กลับด้านพระเอกหนุ่มก็กดบล็อกอีกฝ่ายทันที ฝ่ายหญิงโพสต์พร้อมข้อความว่า ชียังไม่เลิกนิสัยนี้เหรอพอฉันไม่ตอบเลยบล็อก งานนี้โลกออนไลน์ถกเถียงกันเสียงแตก บางคนก็ว่าฝ่ายหญิงสร้างเรื่อง บางคนก็มองว่าพระเอกหนุ่มเพียงแค่ทักข้อความเฉยๆ ไม่ได้คุกคามแต่อย่างใด ขณะเดียวกันก็มีคนปกป้องฝ่ายหญิง เพราะเธอเพิ่งจะอายุ 18 ปี ยังถือว่าไม่บรรลุนิติภาวะด้วยซ้ำ บางคนบอกเอาจริงเขาก็โสดคงส่งสติ๊กเกอร์จีบสาว สาวไม่เล่นด้วย เขาก็บล็อกก็ไม่ได้ดูแปลกอะไรนะแล้วแค่สติ๊กเกอร์ยกนิ้วโป้งตัวเดียว ก็ยังไม่ได้สื่ออะไรสื่อก็เล่นเกินไป แล้วเดี๋ยวนี้แม่งจิ้มอะไรก็เด้งไป โดยไม่ตั้งใจก็บ่อย แค่ผู้ชายคนนึง อย่าอินกันมาก แปลกตรงไหนที่เขาบล็อก แต่แปลกใจตรงที่พอเขาบล็อกดันออกมาโพสต์ประจานเขา ถามคำต้องการอะไรจากเขา ตลกสิ้นดี ทีมคุณชายโป๊ป งานนี้จริงไม่จริงต้องรอฟังคุณพี่โป๊ปมาตอบนะคะทุกคน